สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปาล์มจะมาเฉลยข้อสอบ Entrance นะคะ ปีพศ 2520 ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันนะคะ โจทย์ให้เซต A มา เซต B มานะคะ แล้วก็ให้เซต F มา เขาถามว่าข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้อง ลองสังเกตจาก choice กอไก่ถึงงองูนะคะ เราจะเห็นว่า choice เป็น inverse ของ f และเป็น composite function ดังนั้นเราต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่า f เนี่ยอาจจะเป็นฟังก์ชัน มากไปกว่านั้น inverse ของ f ก็น่าจะเป็นฟังก์ชันนะคะเราลองมาพิจารณากันนะคะว่า f เป็นฟังก์ชันไหม เริ่มแรกจากเราลองสังเกตได้เลยว่า สมาชิกตัวหน้าแต่ละตัวไม่ซ้ำกันเลย 1 2 3 และ 4 ดังนั้นเราสรุปได้ว่า f เป็นฟังก์ชัน ต่อมานะคะ เราก็ต้องตั้งข้อสังเกตว่าแต่ละ choice เป็น composite function เพราะฉะนั้น f inverse ก็น่าจะเป็นฟังก์ชันด้วย การที่เรามีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่ง และการที่จะหา inverse ของมัน และมันยังเป็นฟังก์ชันอยู่นั้น ฟังก์ชัน f จะต้องเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ซะก่อน เราลองดูนะคะว่า f เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ไหม ข้อสังเกตก็คือ สมาชิกตัวหลังแต่ละตัวไม่ซ้ำกัน 1 3 4 และ 5 ดังนั้นเราได้ข้อสรุปแล้วค่ะว่า f inverse เป็นฟังก์ชันนะคะ f inverse เป็นฟังก์ชัน เพราะ f เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1นั่นเองนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นองค์ประกอบที่เราพิจารณาก่อนทำข้อสอบนะคะ ทั้งข้อสรุปทั้ง1และ2เนี่ยเราจะสามารถคิดออกมาได้อย่างรวดเร็วเลย ถ้าสมมติว่าเราแม่นเกี่ยวกับนิยามว่าเอ๊ให้เซตมา เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นฟังก์ชัน และเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1หรือเปล่านะคะอย่าลืมนะคะว่าถ้าเรามีฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1เวลาเราหา inverse ของฟังก์ชันนั้น ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันด้วย นะคะ และ inverse ของมันก็จะเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ด้วย ต่อมาเรามากลับเข้ามาสู่โจทย์ของเรานะคะ โจทย์ถามว่าข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้อง ลองดูข้อกอไก่กันก่อน กอไก่ f inverse ของ f โจทย์บอกว่าเป็นฟังก์ชันจาก a ไป b ข้อนี้ถูกหรือไม่ ต้องตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน พี่จะใช้ความรู้เกี่ยวกับค่าของฟังก์ชันนะคะในการตัดช้อยและหาคำตอบที่ถูกต้องนะคะจริงๆมันมีหลายวิธีนะคะ อาจจะหาโดยตรงเลยก็ได้ว่า f inverse ของ f เนี่ยให้ค่าฟังก์ชันอะไรบ้าง เป็นฟังก์ชันจาก a ไป b จริงไหมนะคะ แต่วิธีที่พี่จะใช้ พี่จะทดสอบว่าค่าของฟังก์ชันนี้ อยู่ในเซต B จริงหรือไม่ ดังนั้นถ้าพี่พูดถึงค่าของฟังก์ชัน เราก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่า f และ f inverse เนี่ยมีค่าของฟังก์ชันอยู่ในเซตใด เนื่องจาก f เป็นฟังก์ชันที่โจทย์ให้มานะคะ เราจะสังเกตว่า range ของ f เนี่ย range ของ f เท่ากับเซตของ 1 3 4 และ 5 หลายคนจะบอกว่า เอ๊ะ เอามายังไง range ของ f คือเซตของสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับใน f อีกครั้งนะคะ range ของ f คือเซตของสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับในเซต f เพราะฉะนั้นมันก็คือเอา 1 3 4 5 มาใส่ในเซตนั่นเองนะคะ เราจะได้ range ของ f ต่อไป f inverse ค่ะ เนื่องจากเวลาเราหา inverse เนี่ยจำนิยามของ inverse ได้ไหมคะ f inverse หมายถึงเซตของคู่อันดับ yx โดยที่คู่อันดับ x y อยู่ใน f ดังนั้นเราก็จะได้ว่า range ของ f inverse ก็คือค่า x หรือพูดง่ายๆก็คือ range ของ f inverse เท่ากับโดเมนของ f นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่า range ของ f inverse เท่ากับเซตของอะไร เท่ากับเซตของสมาชิกตัวหน้า ของคู่อันดับใน f นั่นคือ 1 2 3 และ 4 ดังนั้นพี่จะตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งจากข้อสรุปที่เราได้นะคะ range f เท่ากับเซตของ 1 3 4 5 ซึ่งก็คือเซต B ในขณะที่ range ของ f inverse เท่ากับโดเมนของ f เท่ากับเซตของ 1 2 3 และ 4 ซึ่งก็คือเซต A ดังนั้นค่าของฟังก์ชัน f ฟังให้ดีนะคะ ค่าของฟังก์ชัน f ก็ต้องเป็นไม่ 1 ไม่ 3 ไม่ 4 ก็ 5 ค่าของฟังก์ชัน f inverse ก็ต้องเท่ากับ 1 2 3 หรือไม่ก็ 4 ที่พี่พูดหมายความว่าอะไร หมายความว่า f ของอะไรก็ตาม f ของค่าใดก็ตาม จะต้องเป็น 1 3 4 หรือ 5 นั่นคือจะต้องอยู่ในเซต B ในขณะที่ f inverse ของค่าใดก็ตาม จะต้องเป็น 1 2 3 หรือ 4 นั่นคือต้องอยู่ในเซต A เราจะใช้ข้อนี้แหละค่ะในการแก้โจทย์ข้อนี้นะคะ เรามาดูนะคะ พิจารณา f inverse of f นะคะมันมีค่าเท่ากับ f inverse ของ fx พี่ให้เรามอง fx เป็นก้อนก้อนหนึ่ง เป็นก้อนก้อนหนึ่ง เพราะฉะนั้น f inverse ของก้อนอะไรก็ตาม f inverse ของก้อนอะไรก็ตาม จะมีค่าอยู่ในเซต A ดังนั้น ค่าของมัน จะต้องอยู่ในเซต A ค่าของฟังก์ชันนี้ต้องอยู่ในเซต A แต่โจทย์บอกว่า ค่าของฟังก์ชันอยู่ในเซต B แสดงว่าข้อกอไก่ไม่จริง ข้อกอไก่ไม่จริง ต่อไปขอไข่ FOF เป็นฟังก์ชันจาก A ไป A จริงไหม เหมือนเดิมนะคะ พี่จะใช้เรื่องของค่าของฟังก์ชันในการแก้โจทย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ถามตัวเองว่า ค่าของฟังก์ชันนี้อยู่ในเซต A ไหม เพราะ f o f ของ x เท่ากับ f ของ f(x) เหมือนเดิมค่ะ เรามอง f(x) เป็นก้อนก้อนหนึ่ง เพราะฉะนั้น f ของก้อนก้อนหนึ่งก็คือค่าของฟังก์ชัน f เนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกอยู่ในเซต B นั่นเองนะคะต้องเป็นสมาชิกอยู่ในเซต B แต่โจทย์บอกว่าอยู่ในเซต A เพราะฉะนั้น ขอไข่ไม่จริง ต่อไปมาดูข้อคอควายนะคะ f inverse of เป็นฟังก์ชันจาก A ไป A จริงไหม เราก็พิจารณาค่าของฟังก์ชัน f inverse of นะ นั่นก็คือ f inverse of x นั่นเองนะคะ ซึ่งเท่ากับ f inverse ของ f(x) นะ ลองพิจารณาดูซิว่าค่าของฟังก์ชันนี้มันอยู่ในเซตอะไร เหมือนเดิมเรามอง f(x) เป็นก้อนก้อนหนึ่งนะคะ f inverse ของอะไรก็ตามจะมีค่าอยู่ในเซต A เสมอนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีโอกาสถูกนะคะ มีโอกาสถูก ทำไมพี่ไม่บอกว่าถูกต้องเลย เพราะว่าการพิจารณาแบบที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ย เป็นการคิดคร่าวๆเท่านั้น น้องจะสังเกตว่าพี่ไม่ได้เอาโดเมนมาคิดเลยนะคะ พี่พิจารณาเฉพาะค่าของฟังก์ชันเท่านั้น ดังนั้นเรายังสรุปไม่ได้นะคะว่าคอควายถูกต้องจริงหรือเปล่า แต่มันมีโอกาสสูง ต่อไปเรามาพิจารณางองูกันนะคะ เขาถามว่า f O f inverse เป็นฟังก์ชันจาก b ไป a จริงไหม เหมือนกันค่ะ พี่จะพิจารณาว่าฟังก์ชันนี้ค่าของมันเนี่ยอยู่ในเซต A จริงไหม เนื่องจากค่าของฟังก์ชันนี้มีค่าเท่ากับ f O f inverse ของ x นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ f ของ f inverse นั่นเอง f ของ f inverse x เรามอง f inverse x เป็นก้อนก้อนหนึ่ง f ของก้อนก้อนหนึ่ง f ของค่าอะไรก็ตามจะมีค่าอยู่ในเซตอะไรเสมอ อยู่ในเซต B เสมอ แต่โจทย์บอกว่าอยู่ในเซต A เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่จริงนะคะ ไม่จริง ดังนั้นเราไม่ต้องไปตรวจสอบคอควายอีกรอบหนึ่งเลยว่า มันถูกต้องจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราสามารถตัดช้อยได้ทีเดียว 3 ข้อเลยนะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนั่นเอง ค่ะวันนี้พี่ก็ขอจบการเฉลยข้อสอบ Entrance ปี 2520 แค่นี้นะคะ น้องๆคนไหนที่สงสัยสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้เลย พวก call center เลยนะคะ น้องคนไหนที่สงสัยก็สามารถถามพี่เข้ามาใน Facebook ได้เลยนะคะ www.facebook.com/mathpalm นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ